แรงงานต่างด้าวเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะซึ่งทางกระทรวงแรงงานนะคะก็ได้จัดศูนย์อพยพเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวให้กับแรงงานกลุ่มนี้ที่โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาในจังหวัดนครปฐมค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องมีการอพยพแรงงานทั้งหมดนะคะไปยังจังหวัดราชบุรีค่ะหลังจากที่ไม่มั่นใจในสถานการณ์น้ำในแม่น้ำท่าจีนที่จะเอ่อสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้า ขณะเดียวกันนะคะวันนี้ก็มีการย้ายแรงงานต่างด้าวที่ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งพักพิงอยู่ในศูนย์ช่วยเหลือโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาจำนวนกว่าห้าร้อยคนไปอยู่ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานในจังหวัดราชบุรีค่ะเพราะไม่มั่นใจว่าพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำท่าจีนจะถูกน้ำไหลเข้าท่วมจากภาวะน้ำทะเลหนุนในสัปดาห์หน้าหรือไม่โดยแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาขอความช่วยเหลือทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ด้วยกันสามกลุ่มคือแรงงานสัญชาติพม่าสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติลาวซึ่งมีทั้งแรงงานที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและแรงงานหลบหนีเข้าเมืองแต่ทั้งนี้กระทรวงแรงงานจะผ่อนปรนการจับกุมและให้ความช่วยเหลือในฐานะผู้ประสบภัยตามหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ
เราจะไม่ไม่ได้พิจารณาถึงว่าเป็นแรงงานต่างด้าวกลุ่มใดประเภทใดนะครับก็เป็นแรงงานต่างด้าวเราก็รับหมดแม้แต่คนไทยเราก็รับ การดูแลก็ใช้ระบบเดียวกับที่ดูแลที่ศูนย์วัดไร่ขิงนะครับคือเราจะจัดแบ่งที่พักให้แยก เป็นชายหญิง นะครับ แล้วก็การจัดกลุ่มมอญก็แบ่งตามสัญชาติ
ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวที่ประสบอุทกภัยแห่งนี้นะคะรองรับแรงงานต่างด้าวได้ทั้งหมดหกร้อยคนค่ะซึ่งหากมีแรงงานต่างด้าวประสบภัยน้ำท่วมเพิ่มก็อาจจะต้องมีการขยายพื้นที่จากอาคารหอพักเป็นหอประชุมภายในศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดราชบุรีและหากแรงงานต่างด้าวต้องการจะทำงานระหว่างการพักพิงกรมการจัดหางานก็จะประสานผู้ประกอบการภายในจังหวัดราชบุรีให้แรงงานกลุ่มนี้ได้ทำงานในลักษณะการจ้างงานชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลาย